สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัวมาก ๆ อย่าง Contact Lens นะครับ คือจากไอเดียเมื่อหลายร้อยปีก่อน มันกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่เราใช้กันแพร่หลายได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน อ้างอิงจากบทความ Contact Lens นะครับ วิวัฒนาการและนวัตกรรมแก้ไขสายตาครับผม
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เราจะมาไล่เรียงดูกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นเอ่อจนถึงนวัตกรรมปัจจุบัน แล้วก็มองไปถึงอนาคตด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายคืออยากให้เห็นภาพชัดๆ ว่าการเดินทางของมันเป็นยังไง โอเค งั้นเริ่มเลยนะครับ การเดินทางของ Contact Lens นี่น่าสนใจมาก เอ่อ ไม่ใช่แค่เรื่องแก้สายตาเนอะแต่มันเหมือนเป็นการต่อสู้กับข้อจำกัดหลาย ๆ อย่าง
ใช่ค่ะ ทั้งเรื่องวัสดุแล้วก็ความเข้าใจเรื่องชีววิทยาของดวงตาด้วย
งั้นเริ่มที่ยุคแรก ๆ เลย ศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเก้า นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ยุคนั้นมีแนวคิดเยอะเลยค่ะ อย่างดาวินชีก็คิดเรื่องจุ่มตาในชามน้ำ หรือเดการ์ตที่มีไอเดียเรื่องท่อแก้วแล้วใส่น้ำติดตา
โห ฟังดูแบบทำจริงคงลำบากน่าดู
แล้วก็สำคัญที่สุดคือมันกันไม่ให้ออกซิเจนผ่านเข้ากระจกตาได้เลย
อ๋อ ซึ่งตอนนั้นอาจจะยังไม่รู้ว่าออกซิเจนสำคัญขนาดนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ คือยังใช้งานจริงไม่ได้กระพริบตาก็ไม่ได้ด้วยซ้ำ
แล้วเลนส์จริง ๆ จัง ๆ ชิ้นแรกที่พอจะใช้งานได้ล่ะครับ มาตอนไหน
ต้องรอถึงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ค่ะ ประมาณปี พันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด คุณหมออาดอลฟิก ชาวสวิส เขาสร้างสิ่งที่เรียกว่าเลนส์ scleral จากแก้วบาง
Scleral คือมันใหญ่มากเลยเหรอครับ
ๆ ใช่ค่ะ ใหญ่มาก ครอบไปทั้งกระจกตาแล้วก็ตาขาวเลย หนักด้วย ไม่สบายอย่างแรง
แต่ก็ถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญ
ถูกต้องค่ะ มันพิสูจน์ว่าหลักการนี้เป็นไปได้จริง เปลี่ยนจากทฤษฎีมาสู่การปฏิบัติ แม้จะยังไม่สมบูรณ์แบบก็ตาม
นึกภาพตามแล้วยังรู้สึกไม่สบายตาแทนเลยครับ และจุดเปลี่ยนที่ทำให้มันเริ่มดีขึ้นล่ะครับ
การมาของพลาสติกค่ะ อันนี้สำคัญมาก ช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เริ่มมีการใช้ พี เอ็ม เอ็ม เอ
พี เอ็ม เอ็ม เอ ชื่อยาวๆ Polymethyl Methacrylate ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พลาสติกแข็งใสตัวนี้แหละค่ะ มันเบากว่าแก้วเยอะเลย ทนกว่าด้วย ขึ้นรูปก็ง่ายกว่า ปัญหาเรื่องแตกง่ายก็หมดไป
แล้วก็มีคนพัฒนาต่อยอด
ค่ะ จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คอลวินโตฮีก็สร้างเลนส์กระจกตาหรือ corneal lens จาก พี เอ็ม เอ็ม เอ นี่แหละ
อ๋อ อันนี้เล็กลงมาเยอะเลย ครอบแค่ตรงกระจกตาดำ
ใช่ค่ะ ทำให้สบายขึ้นมาก นี่แหละค่ะ ที่เริ่มใกล้เคียงกับเลนส์แข็งที่เราอาจจะเคยเห็นกัน
แต่ก็ยังมีปัญหาเดิมอยู่
ปัญหาใหญ่อยู่เลยค่ะ คือ พี เอ็ม เอ็ม เอ ก็ยังไม่ให้ออกซิเจนผ่านอยู่ดี
เอาเหรอครับ นึกว่าจะดีขึ้นแล้ว
ดีขึ้นเรื่องความสบายกับความเบาค่ะ แต่สุขภาพตายังเป็นโจทย์ใหญ่ กระจกตาต้องการออกซิเจนมาก
แสดงว่าโจทย์ต่อไปคือทำยังไงให้เลนส์มันหายใจได้
ๆ ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ แล้วคำตอบก็มาถึงในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยหกสิบ นักวิทยาศาสตร์ชาวเช็กสองคน คือออตโต วิทเทเล กับดราโคสลาฟ ลิม เขาพัฒนาวัสดุมหัศจรรย์ชื่อเฮมา
เฮมามันพิเศษยังไงครับ
มันเป็นพลาสติกที่แบบว่าดูดซับน้ำได้ค่ะ พออุ้มน้ำแล้วมันจะนิ่งยืดหยุ่นใส่สบาย
แล้วออกซิเจนล่ะครับ
เนี่ยแหละค่ะจุดเด่น มันยอมให้ออกซิเจนผ่านได้ดีกว่า พี เอ็ม เอ็ม เอ มาก ๆ เลย นี่คือจุดกำเนิดของ Contact Lens ชนิดนิ่มที่เราใช้กันทุกวันนี้
โอ้โห นี่คือการปฏิวัติวงการเลยสิครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วพอ Bausch and Lomb เอามาผลิตขายในชื่อ Soft Lens ปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็ผ่าน เอฟ ดี เอ อเมริกาด้วยนะ
ก็บูมเลยสิครับทีนี้
บูมมากค่ะ คนทั่วไปเข้าถึงง่ายขึ้นเยอะ เพราะมันสบายกว่าเดิมแบบเห็นได้ชัด กลายเป็นทางเลือกที่แข่งกับแว่นตาได้สบาย
หลังจากเลนส์นิ่มฮีมาแล้ว มีอะไรพัฒนาต่ออีกบ้างครับ
ๆ ก็มีเลนส์ อาร์ จี พี ค่ะ Rigid Gas Permeable มาช่วงทศวรรษ เจ็ดสิบ
อาร์ จี พี นี่คือ
เป็นเลนส์กลึงแข็งค่ะ คือแข็งกว่าเลนส์นิ่ม แต่ยอมให้ออกซิเจนผ่านได้ดีมาก ๆ เลย เหมาะกับบางเคสสายตาที่ซับซ้อน
แล้วก็มีพวกเลนส์ใช้แล้วทิ้งเข้ามาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เริ่มประมาณปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด พวกรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน อันนี้เน้นความสะดวกลดความเสี่ยงติดเชื้อไปได้เยอะ
สะดวกขึ้นเยอะเลยจริง ๆ ครับ แล้วก็มาถึงวัสดุที่เรียกว่าเป็นพระเอกยุคใหม่เลยซิลิโคนไฮโดรเจล
อืม ใช่ค่ะ ปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้คือการก้าวกระโดดเรื่องออกซิเจนอีกครั้งใหญ่เลย
ดียังไงครับซิลิโคนไฮโดรเจลเนี่ย
มันยอมให้ออกซิเจนผ่านได้สูงกว่าเฮมาแบบเดิมๆ ถึง ห้าถึงเจ็ด เท่า
โห เยอะขนาดนั้นเลย
ค่ะ ทำให้ใส่ได้นานขึ้น บางชนิดคือใส่ข้ามคืนต่อเนื่องหลายวันได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น อย่างพวก Night and Day หรือ Pure Vision
แสดงว่านวัตกรรมมันมุ่งไปที่ สอง เรื่องหลักๆ คือสุขภาพตากับความสะดวกสบาย
ถูกต้องค่ะ สุขภาพตาคือเรื่องออกซิเจน ส่วนความสะดวกก็คือเรื่องการดูแลรักษาการทิ้งอะไรแบบนี้ ซิลิโคนไฮโดรเจลนี้ตอบโจทย์สุขภาพตาได้ดีมาก
แล้วเดี๋ยวนี้มันมีเลนส์แบบเฉพาะทางเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่ค่ะ เทคโนโลยีไปไกลมาก มีทั้งเลนส์ Toric สำหรับคนสายตาเอียงโดยเฉพาะ
ครับผม
เลนส์ multifocal หรือ progressive สำหรับคนที่มีปัญหาสายตายาวตามวัย มองได้หลายระยะในเลนส์เดียว
อ๋อ เหมือนแว่น progressive เลย
ใช่ค่ะ หลักการคล้ายกัน แล้วก็มีเลนส์สีเพื่อความสวยงาม Ortho-K ที่ใส่ตอนนอนเพื่อปรับกระจกตา
Ortho-K นี่น่าสนใจ ใส่กลางคืน ตื่นมามองชัดไม่ต้องใส่เลนส์
ค่ะ หรือแม้แต่เลนส์ prosthetic ที่ทำขึ้นมาเพื่อช่วยเรื่องความสวยงามให้คนที่ตาผิดปกติ ให้ดูใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด
โห ตอบโจทย์ได้ละเอียดมาก ๆ เลยนะครับ แล้วอนาคตล่ะครับ มองไปข้างหน้าเราจะได้เห็นอะไรที่มันว้าวกว่านี้อีกไหม
มีแนวโน้มเยอะเลยค่ะ ทั้งเรื่องวัสดุที่ต้องดีขึ้นไปอีกให้สบายขึ้น ปลอดภัยขึ้น ออกซิเจนผ่านดีขึ้นไปอีก
ครับ
การออกแบบที่เฉพาะบุคคลจริง ๆ อาจจะสแกนตาแล้วผลิตเลนส์ที่พอดีเป๊ะๆกับตานั้น
เลนส์สั่งตัดเฉพาะบุคคลเลย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็มีแนวคิดเรื่องเลนส์ปล่อยยา อาจจะใส่ยาต้อหิน ต้อกระจก หรือยาแก้แพ้ไว้ในเลนส์ให้มันค่อยๆ ปล่อยออกมา
โอ้วันนี้น่าสนใจมาก
หรือที่ล้ำไปกว่านั้นคือเลนส์อัจฉริยะหรือ Smart Lenses
เลนส์อัจฉริยะ ยังไงครับ
อาจจะฝังเซ็นเซอร์เล็ก ๆ ไว้วัดค่าน้ำตาลในน้ำตาสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน
โห ไม่ต้องเจาะเลือดเลย
หรืออาจจะแสดงผลข้อมูล Augmented Reality ซ้อนทับบนการมองเห็นปกติของเราได้เลยค่ะ
สุดยอดเหมือนในหนังเลยนะครับ จากแค่ไอเดียเอาน้ำใส่ท่อ ติดตา หรือเอาแก้วแปะตาเมื่อหลายร้อยปีก่อน
ใช่ค่ะ วิวัฒนาการมันน่าทึ่งมาก
มันกลายมาเป็นเทคโนโลยีที่มีศักยภาพจะเปลี่ยนอะไรอะไรได้เยอะมากเลย
ซึ่งมันก็ทำให้เราต้องคิดต่อนะคะว่าสุดท้ายแล้ว คอนแทคเลนส์มันจะไปสุดที่ตรงไหน มันจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตดิจิทัล หรือเป็นเครื่องมือดูแลสุขภาพไปเลยหรือเปล่า
นั่นสิครับ ลองนึกภาพตามดูนะครับ วันที่ Contact Lens ไม่ใช่แค่ช่วยให้เรามองชัด แต่มันอาจจะเป็นหน้าต่างสู่ข้อมูลดิจิทัล หรือเป็นเซ็นเซอร์สุขภาพติดตัวเราตลอดเวลา
มันคงจะเปลี่ยนวิถีชีวิตเราไปอีกเยอะเลยนะคะ
น่าติดตามมาก ๆ ครับสำหรับอนาคตของเทคโนโลยีนี้